ทำไมน่ารักจังเลยเราอ่ะ ให้เรามีอุ้มไหม เอา สวัสดีค่ะ จุ๊บ จุ๊บ
ก็ประมาณสี่สิบนาที
จุ๊บ
ประมาณสี่สิบนาที
สวยมากค่ะแม่นี่ เดี๋ยวให้พี่ปุ๊กถือแล้วพี่อุ้มอุ้มอีกคน
เออเขาจุ๊บแบบเริ่มเลย
อุ้มไอวา
เอ้ยครบเลยวันนี้เป็นไง
ตี
แต่มันไอ้นี่ไม่ได้เนาะ
โอ้พี่ทีมาด้วยพี่ธีร์มาสิลูก
มันถ่ายได้ไหมอ่ะ
พี่ธีร์มาพี่ธีร์มาถ่ายกับพ่อไหมแต่พี่ธีร์เป็น กัปตันอเมริกานะ
จะไปอเมริกา
เอาปะ
ไหนจุ๊บสิ
จุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อยจุ๊บ
ไหนมาดิมาฉันลอง
อ่า
ไหนแล้วลูก
อืม
ไหนไหนไหนนะ one two
อย่าโน้มตัวสิลูก อืม
แล้วเวลาถ่ายรูปนะเธอนะต้องปากคว่ำตลอดเลยอะ
ยิ้มอยู่แต่มันงัดไม่ขึ้น
อืม โอเค
มันต้องไปแล้วเดี๋ยวมันไปไม่ทันรถติด
โอเคนี่เราไลฟ์แป๊บหนึ่งนะครับ แก้คิดถึง
พอได้พอได้พอได้
มันมีสวยจังเลยค่ะ
ได้ดูเป็นพ่อแม่สุดหล่อ
นี่บอก อุ้ย
โอ้ยวา
โอ้เป็นไรเป็นไรไอวา
ใจบางอะเราอะ
ลมนิดหน่อยลมนิดหน่อยมันไม่เห็น
ถลายถลายถลายนิดนึง
มันไม่เห็นลูก
ชุดที่น้องพีกับพี่ธีใส่จะได้พักตอนไหนคะ
ได้พักตอนเขานอนอ่ะ เอาหยิกมามีทำไม
จริงเหรอ
มามีเหมือนนางเอกหนังจีนเลยสวยมาก
เอาหยิกมามีทำไม
ชื่ออะไรนะหมี่เสียเหรอ
หมีเสียสวยนะ
ปีเสียหรือว่าปีเสีย
เออเนาะ
หมีเสีย
ปีเสียก็คือกินอย่างเดียวเลยนะ ดูดเงิน
มันมีสวยไหม บอกทุกคนสิว่ามันมีสวยไหม
เขินอยู่
สวยไหม
สวยเลย
ให้มันมีหอมแก้มทีนึงได้ไหมมันมีสวยแป๊บเดียวนะลูก หาแฟนที่สวยกว่ามันมีนะเข้าใจไหม
เออดีดีอัญญาอัญญาเอออัญญาอัญญาเหรอ
อะไรลูก
มามี
ฮะ
ใส่อันนี้
มันมีใส่ไม่ได้ลูกเดี๋ยวหัวยุ่ง
แต่ว่าไม่ใส่ได้
เหรอคะ
คุณพุทธิดาส่งมาสิบดวง
โอ้ใส่หมวก
มันชอบเลยนะ ตลกเลย
ใส่หมวก ตึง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  ตึง ทำไมอุ้มล่ะ
เป็นไงวันนี้ใส่เต็มหนูใส่ชุดเต็มหน่อยสิใส่หน้ากากด้วยแล้วก็ถือโล่ไว้
คุณหนึ่งจังส่งดาวมาห้าสิบดวง
อ่าป้าหนึ่งนี่เลยนะป้าหนึ่งนะ
นี่ครบเซตป้าหนึ่งส่งมาให้ขอบคุณป้าหนึ่งยัง
จริงๆอ่ะมันมีรองเท้าบูทอีกนะ
อ๋อเหรอ
แต่ว่าพอก่อน
คุณมานีส่งมาหนึ่งร้อยดวง
พี่อ้วนซื้อให้ อื้อหือมือเหม็นน้ำลาย
ชุดเดอะฮักมันมีจ้ะ
หืม อืมไม่รู้
ของเด็กอ่ะ
ไม่รู้ก็
นางก็โอ้
โอเคลงได้แล้วลูกไปเหมือนต้องไปแล้วบินไปเดี๋ยวไป
เอาไปด้วย
ป่ะป่ะป่ะ
ไม่ทัน เราไม่อยากจะไปแบบ
โอเค อ่าเดี๋ยวเราไปก่อนอ่ะ bye bye กัน bye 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 นี่คนนี้ bye bye แต่ว่า bye ไป bye ไปทางนี้
แล้วไอ้ว่าบ๊ายบาย
bye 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 bye
บ๊ายบายจุ๊บก็ได้
ไอยาไอวา
bye bye หน่อยลูก
โอ้นี่ก็จะกินแต่เน้นๆอย่างเดียวเลยเราอ่ะ ดูดู
แล้วตกใจทำไมตกใจ คนไหนไอวายกมือขึ้น คนไหนอัญญา
น้องพีไปส่งพ่อๆกันไหม
คนไหนอัญญาโอ้ยคนไหนอัญญา
แล้วเราจะไปส่งแล้วพ่อไปไหน
หืม พ่อพ่อไปงานแต่งครับ
เราไปด้วยทำไม
อุ้ย
โอ้โหใส่ชุดนี้เหรอไม่ได้หรอก
หืม ไป ใส่ชุดนี้งานไม่ให้เข้าลูก
เพราะว่าอะไร
เพราะว่าเพราะว่าถ้าเผื่อมีซูเปอร์ฮีโร่แปลว่าต้องมี villain อยู่ในงาน มีมีคนร้ายอยู่ในงานถึงจะใส่ชุดซูเปอร์ฮีโร่ไปได้
โถ ไม่เป็นไรลูกหนูอยู่บ้านแล้วลูกไปแล้วหนูเหนื่อย
อ่ะอุ้มไป
เรามีเรามีไม่เหนื่อยเลย
อ่ะส่งมามีไอ้ส่งพ่อพ่อ
เพราะว่าเรามีบิ๊กเรสไปเดอร์แมน
เหรอให้มันมีก่อน
ไหนรองเท้าพ่ออย่ายุ่งเลยเราอะ
ให้มีหอมแก้มด้วย ให้มีหอมแก้มด้วยสิ
เพราะว่าเรามีจะไปได้
แค่แป๊บเดียวนี่ใครเล่นเละขนาดนี้
แล้วคนนี้อะไรอ่ะ
เนี่ย
อะไร อ่ะเดี๋ยวไม่ต้องไปกันพอดี
ไป
แม่
แม่
อ่ะอุ้ม ไอ้วะ
โอเคทุกคนอ่ะเดี๋ยวผมไปแล้ว ขอบคุณที่เข้ามาดูไลฟ์นะครับแล้วขอบคุณทุกคนที่ส่งดาวให้จนเราได้ Star Party อีกครั้งหนึ่งเย้ bye bye ไปก่อนนะ bye bye